1เทคนิคขั้นสุดยอดขายปังสุด แบบฉุดไม่อยู่นะคะ คือตกแต่ง รูปสินค้า 1. รูปชัดไม่เบลอ 2. รูป ต้องมีหลายมุมนะคะ อาจจะ ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวานะคะ ให้เห็นชัดเจนค่ะ 3. เมื่อมีหลายมุมแล้วนะคะ ก็ต้องมีอย่างน้อย 3 รูปค่ะ 4 คือ มีรายละเอียดสินค้านะคะในรูปนะคะให้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นแบบว่าถ้าเรานะคะขายสว่านนะคะ ก็มีวัตต์มีอะไรที่มันแบบว่ามีข้อมูลทางเทคนิคที่สำคัญ และอย่างสุดท้ายคีย์สำคัญเลยค่ะ ต้องมีโลโก้ร้านค้านะคะ หรือว่า กรอบรูปนะคะที่ดึงดูดใจนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของร้านค้าค่ะ เอาไปทำกันดูค่ะ